ไม่ลงหัว
ทำไมหัวใหญ่
เดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวก็ไม่ลงมันพลาดง่ายกว่าหมวกอันเนี้ย ก็เลยเอาอันนี้
เฮ้ยหมวกสีขาวมันสวยว่ะ ยึด
ของคุณเจ
ยึด หน้ามึนเป็นหาเลย
ไปตายไซไปรถ
อ่ะต่อ
เปลี่ยนไปก็บ่มีประโยชน์
อ่ะต่อ
กูรับบ่ได้
เวอร์หายไปคำหนึ่ง
อะไร
อยู่ไปกับบะมี่ไปเยอะ บะบะอย่างงี้บะ
เป็นไร
บะ
เป็นไร
เรียนไปกับบะมี่ไปเยอะ
พี่น้ำเป็นไรไหมเนี่ยดูแบบ alert alert
คืออารมณ์ดีไงก็บอกแล้วไง
อะไรอะไรเป็นอะไรล่ะปกติก็เล่นอย่างนี้ป่ะ
อ้าวหนูแม่มารับกลับบ้านนะลูก เฮ้ยเราเหมือนเด็กลูก
เริ่มลามปามมาถึงพี่ภูมิแล้วอ่ะ
ไม่น่ารักไงมันเหมือนเด็ก
ไม่มาถึงปุ๊บคือพูดเลยแบบ คือพูดแบบไม่มีปีไม่คุย
ไม่เห็นเบี้ยเขาได้ไหมอย่างเงี้ยเหมือนน้องตอนเด็กๆที่รอแม่มารับที่โรงเรียนเลยอะ
อย่าเล่นอย่าเล่นห่างจากเขา10 ปี
เออ
10 ปีเขาเป็นพ่อแกได้นะอุ้ย
หืม โอ้โห
ไม่ใช่
ถ้าพ่ออายุ26นี่แย่
น้ำ
พ่อจ๋า เดี๋ยวพ่อมีลูกตั้งแต่อายุเท่า
พ่อจ๋า
ไปผับกัน
เดี๋ยวนะถ้าตอนนี้พ่อ 26
9 ขวบไง โอ้ก็มันห่างกัน 9 ปีไหม 10 อ่ะ10อ่ะ10
10 ไหม 10 ไหม
ประเด็นคือพ่อ10 ขวบนี่
เรียนไปกับบะมี่ประโยชน์
ใช่ไม่มีประโยชน์เลย
อยู่ไปกับบะมี่ประโยชน์
เออเออ
อีดำใหญ่
เอ้า เออเราจะออกไปแล้วจะรู้สึกสองคนเนี้ย
เชงกับแพนส์ดีกว่า
ไม่มีใคร อยู่ด้วย
อะไรแค่แบบเลย
หัวแค่อะ
ประเด็นนะ
มันแค่เด
เหมือนคิตตี้
ขา
อะไร
ถือถุงกอล์ฟด้วย
เออ
นี่ คิตตี้
มันไม่ได้เรียกว่าอย่างนั้นนะมันเรียกอะไรสักอย่างไม่ใช่ขี้
พี่คะ พี่น่าจะรู้ไม่น่าจะรู้คนเนี้ย คิตตี้ดิไม่ใช่
ไม่ใช่จะบ้าเหรอ
คิตตี้อะ
คิตตี้เป็นแมวเหมียวไป
ฉันเป็นเมียวเมียวแต่ตัวเล็กไปหน่อยนึง
อารมณ์ดีจริงๆเนาะวันเนี้ยเป็นไรอะ
จะเอาอะไรล่ะทำไมนิดหน่อยๆจะต้องประชดด้วยล่ะ
ถามจริงๆไม่ถามจริงๆเป็นไรอารมณ์ดี
ทำไมคนมันมีความสุขอะ happy happy
เข้าไป ไปตายไซเอาไปตายรถ อ๋อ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 
เหมือนเราเอายางมานั่งกัดแล้วผม
ไปอึบไป
รู้ได้ไงวะ
ก็เธอพูดว่าเธอเออ เป็นไรไหม
ขอ
อุ้ย มันมีไม้จิ้มฟันให้ไหมพี่น้ำ
อยากได้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ครูออยตอนนี้ท้องหนูไม่พร้อม <laughs> ยังไงหนู
โอ้ย
ไม้จิ้มฟันไม้จิ้มฟันทำ